ป่าข้าวโพดนะคะ
สวัสดีค่ะ นี่อ้อย channel ค่ะ
เป็นหนังโอ้
ไปยังออกกำลังกายนำกันจ้า
เล่นหนีไปไหนกันเล่นน้ำ เล่นหนีไปไหนกันเล่นน้ำปกปกเป๊กเป๊ก บ้าบีบแต่โอ้ยจิตหงายมันเด้ ยันด่าเขาเป็นยังไง
มายางน้ำ ถนนนี่ ผู้บ่าวแซวดีดีจ้ะ
เออ
บ่รู้ติเฒ่าแล้วเด้ดิ
เออเดี๋ยวเปิดหน้าออกแล้วซื้อสิแลนหนี
ห้ามตกใจเด้อัน เปิดว่าเห็นหน้าเหี่ยวตีนกา เต็มหนึ่ง
ไปอาลาดไปอาลาด
แล่นหนีบ่ทันเด้อ
เออ โอ้ยเกาะเกาะกลางหมู่บ้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทั้งสี่ท่าน
เกาะกลางถนน
นี่อ้อยมายังออกกำลังกายจ้าสิบโมงเช้าแดดฮ้อนฮ้อน
ขอโทษด้วยค่ะโทษโทษโทษ โทษอ้อยนี่คนนี้
สวัสดีค่ะห้าท่าน สวัสดีค่ะสี่ท่าน มายังไปน้ำกันกับนี่อ้อยจ้า แดดฮ้อน ใส่หมวก ใส่แว่นตา ใส่หน้ากาก อบเข้ากันดีดีจ้ะ
ย่านดำ
สวัสดีค่ะ พี่สุพันธ์สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ไปทางใดไปทางใด
คิดถึงนะคะ
ทางนี้ก็อ้อยไม่ถนนไล่สวนจะไปทางนั้นออกเขามา
เดี๋ยวจะเข้าไปอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวมันจะคล้องมั่งหัน
พวกมาแกล้งอะไร
มันคล้องขา
มันจะไม่คล่องรถคล่องขามันจะดีกว่าคล่องรถนะ จะเอาคล่องขาหรือจะเอาคล่องรถ
มีแต่ยางแล้วบ่แลน แลนเมื่อยหลายจ้ะ
จักฮ้อนฮ้อนมานี่ไหมแค่ฮ้อนขึ้นเสมอจังน้อยก็หมดโอกาสยางแล้วเพราะมันฮ้อนแห้ง
ตอน ห่อนแห้งก็ยางติ
ฮ้อน
อาบแดดแล้วเนาะมันจังดำ
โอ้ยดอกไม้เด้อยากรัก อยาก
คุณเรนูคนบอกว่า คือมีแต่ยางบ่แลนแลนแบบพี่ดิ
บ่แล้วเมียแค่ยางไกลไก่เด้แดดฮ้อนคือบ้านเฮาเลยเด้มันยางยามเช้า
แดดห่อนประมาณสี่สิบองศาจ้ะ
เมื่อวานเท่าไหร่วะ
สามสิบแปด
ตอนแรงๆสี่สิบอันบ่ายๆสี่สิบกว่าพุ่นแหม
แลน ยางเอาจ้ะแต่ว่ายางแบบยางเร็วๆจ้ะ กะเมื่อยคือกันได้เนาะอันยางเนาะ ได้สิบกิโลอยู่ได้เนาะยางสิบกิโลเมตร
เดี๋ยวพี่จะไปแอบดูต้นอันนั้นหน่อยนะ น้องอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนบอกน้องยังอยู่ที่นี่แล้ว
ไปแอบดูอะไรระวังหมาเห่านะ
อะไร หมาฟังกู ฟังกูสอง เออเออยังตัวแบบนี้
แลนมันเมื่อยแต่ยางเอามือเศร้ากระโดดเสือกแล้ว หนึ่ง หนึ่งหมื่นขังจากมือเศร้ากระโดดเสือก
จะมาแอบเบิ้งมัน ต้นนั้นนี่เพิ่น เห็นปะ
เบิ่งหยัง
ผลไม้เพิ่นนี่มันซื่อๆเด้อบ่ได้เฮ็ดหยัง
พามาเบิ่งเปสกาจ้ะ
เทศกาลดกดกต้นน้อยๆลูกพีชลูกพีช
ลูกอีหยังก็ฮือพี่นี่ ลูกท่อ ลูกท่อ ลูกพีซ นี่จ้ะ
โอเค ลูกพีชลูกพีช
ขอบคุณมากค่ะ
อยู่ข้างทางเด้อ
คุณอ้วนบอกว่าเดินออกกำลังกายดีมากจ้ะ ใช่ค่ะ นี่จ้ะ เบิง ลูกพีซ ลูกท่อนะคะ
ดอกเอ่อพุดน้อย
อันอยู่สวนเขาเจ้าจ้ะ อันนี้ซ่องให้เบิง ลูกมันจ้ะ ย่างไปน้ำกันจ้ะ อยู่เฮียนกับมี
อืม
ดอกเป็นภูมิอยู่ไปถ่ายเอาในเป็นหยัง
บ่แล้วข้างทางเคยได้บรรยากาศ
ดอกดอกยี่โถบ้านเฮาเด้อนี่แม่นบ่พี่นี่
อันนั้นก็ลูกแอปเปิ้ลสีเขียวใช่ไหมนั่นน่ะ ทำไมเยอะจังดกจังต้นนิดเดียว เขาไม่ให้เข้าใกล้นะ
เบิ่งแอปเปิลขี้นกจ้ะ
แอบเบิ่งด้วยค่ะแอบแอบบ่ได้โอ้
ลูกแอปเปิลน้อย
ยคนหนึ่งมีใหม่
เอาต้นมันอยู่ไหน <laughs> แนมบ่เห็นแดด
นี่เด้โอ้ยตกคลองนี่ล่ะ ไม่คนละแค่แดด
แอปเปิลน้อยจ้ะ
เจ้าอีก เชอรี่แต่มันหมดแล้ว
แบบนี้เป็นธรรมชาติเด้อจ้ะเวลากินมันก็จะออกเปรี้ยวๆเอาไปจิ้มเกลือกินแซ่บๆ
อันนี้ก็เอิ้นอะไร อันเดียวกันลูกพี่แบบเกี้ยง แบบเกี้ยงแต่ว่าโอ้ยสะบิดเนาะคือสิดกหน่อยเนาะ แต่ว่าหามไปไก่เด้อเพิ่นใช้
เพิ่นว่าหยังก่อนนัตเตเลน่ะติอันนี้
อืม
มันงวยเกียงๆนะ
บ่แม่นอันเดียวกันลูกลูกอันพีชคือกัน
อันนี้จ้ะลูกพีช
แบบเกี้ยงแต่ว่ามันบ่ใหญ่เหมือนท่านใหญ่
บ่รู้อ้อยมีสัญญาณบ่
ไปเด็กแล้วค่ะย่างแล้วนะ เรื่องข้าวนะ อ้อยอ้อยคุกกี้คุกกี้
ติ ลูกอะไรนะ ฝ่าวยังเสด็จไม่ใหญ่ บักเดือจ้ะบักเดือ บักเดือ ลูกเดือฝรั่ง บางต้นกระแซบได้จ้าบางต้นกระแซบบางต้นกระบ่แซบบ่หวาน อันนี้กำลังป่งหน่วย
ที่บอกเป็นตาย้านค่ะโป่งเลยแม่นบ่
กำลังป่งหน่วยเล็กๆนี่จ้ะ
ไล่อยู่นะ ไล่น้องอยู่ก็จังหน่อย
กำลังเกิด หน่วยน้อยๆจ้านี่จ้ะ ลูกใหญ่มากคุณอ้วนบอก คุณจินวัฒน์สวัสดีค่ะนี่อ้อยไม่ได้ทำช่องแล้วค่ะหาไม่เจอเลยที่แอดหวานทำอ๋อนี่อ้อยไม่ได้ลงคลิปหวยเลยค่ะ
ยากค่ะ
มันมันทำยากนิดนึงก็เลยไม่ได้ทำจากช่วงนี้ก็คือลงคลิปอื่นๆทั่วๆไปก่อนนะคะ ดูอยู่สมุทรปราการชัดจ้าคุณจินวัฒน์นะคะ มืออื่นหวยออกเนาะพี่นี่
เออ แต่ว่ามีอยู่เพิ่นนี่ก็ให้ไปจุดก็บ่จุดจักเที่ย
เดี๋ยวสิพาเมียจุดมือนี่ล่ะไปจุดบ่
อ่าก็จุดดูเสื้อแม่นแม่นตอนนั้นก็ได้สามศูนย์อ่าแม่นคือหยังอ่ะ
เดี๋ยวมือนี่สิพาไปจุดเอาเลขอ่าธูปตาไข่เนาะจ้ะตอนนั้นมือนั้นเขาจุดเทือหนึ่งเนาะ
เสียดายจนว่าอืม
แต่ว่ามันหักจ้ะเห็นเลขสามศูนย์เลขออกสามศูนย์ก่อนนั้นนี่อ้อยก็ไม่ได้จุดอีกยังอยู่จ้ะ ธูปตาไข่นะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามารับชมนี่อ้อย เฮ็ดอีหยังป้าเฮาเฝ้าไปยัง
ไล่ ไล่สดแต่ว่าใดหยัง
ฮ้อนฮ้อนจ้ะย่างก็ได้เหงื่อดี อันนี้อยู่ถนนนะคะริมถนนเดี๋ยวจะพาเดินไป สวนป่าสาธารณะในหมู่บ้านเนาะจ้ะ
มันมีใหม่เนี่ยนะมันก็เลยยากจักหน่อย มาค่ะพาไปย่างเหรียญย่างเหรียญอีกแล้ว แต่มันก็สายสายน่ะนะ
พี่สุพันธ์บอกว่าคือกันกับทางเฮ้าเนาะครับน้องนี่อ้อยคนงามครับ อยู่ระยองจ้าชัดเจนจ้าคุณอ้วนบอกขอบคุณหลายๆจ้าอันพี่สุพันธ์บอกว่า
ทางใดล่ะ
เหมือนบ้านเราเลยคือ คือทงหน้าจ้ะเห็นบ่
ป้าข้าวโพด
ทางนั้นก็เป็นปลาข้าวโพดจ้ะเห็นบ่ นั่นจ้ะปลาข้าวโพด
ม่าน
ด้านคุณจ้ะ อันนี้บ่ทันเป็นปลาอีดีค่ะเดี๋ยวจะพายางเขาปลาบาทนี่
ใจแล้วนะ พอดี ย่างเหรียญก็เลยเอาจักหน่อยกันนะ
แอดคะโควิดยังแยะไหมคะไม่ได้ตามข่าวเลยค่ะเยอะเหมือนเดิมค่ะแต่ว่า ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน คนติดที่นี่นะคะที่อิตาลีก็ น้อยลงนะคะแล้วก็
คิดว่ากินเยอะแล้ว
ได้ฉีดวัคซีนกันแบบ เยอะแล้วนะคะ ก็กำลังรับวัคซีนกันอยู่นะคะตามคิว เราก็ป้องกันนะคะแต่ก็ใส่หน้ากาก เวลาไปข้างนอกนะคะเจอคน
มาค่ะเดินเดินเดิน
ที่มีคนเดินผ่านเดินสวนกันอะไรแบบนี้เราก็ใส่หน้ากาก
เดินเดิน
จ้า
เดินทุกวันเดินสายไหม เมื่อเมื่อวานก็เดินเดินเล่น มื่อนี้ก็เดินไปทางใดเราอ่อยพี่
อ้อมไปทางนั้นทางหลังที่พี่ผ้าอ้อยอ้อมมาเด็ก
ทางอีกแล้ว
เดินไปข้างก็ไผ่นั่นก็ได้
รถได้ล่ะรถเด้อ สวนสาธารณะเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ คิดฮอดคือเก่านะคะนี่อ้อยบ่มีเวลาลงจ้ะอีกอย่างหนึ่งมันกะ
อยู่ข้างในนั้นมีป่าไผ่ ถ้ากันไปแอบมาแล้ว
หลายอย่างหลายแนวเนาะจ้ะโควิด
ไปแอบมาแล้ว หอนบ้านบน
ผู้ใดอยู่นี่มื้อแลงสิพาไปจุดเลขนะคะเด้อไปจุดเอาเลข ธูปตาไข่น่ะนี่อ้อยมีอยู่
อืม มีสอง
มื้ออื่นเลขออก
ลืมไป
จุดมื้อนี้อีกอันนึงก็ไปหาจุดพูน
สามปี <laughs> สามปีเที่ยวนึง ว่าสิจุดว่าสิจุดก็พากันยากเนาะ อันชีวิตก็เลยจักยากอีหยัง ผู้หนึ่งก็ยากนำหมา ยากนำหอนนกตอนนี้
อันนั้นซิมิเตโลจ้ะ
<laughs> อุ้ย ยา ยาละ อันนั้นก็ยาตรงนั้น เอาเพิ่นเปิดผู้ใดก็เปิดมันนั่นฉันบ่เปิด โอเคมันหมาจะเห่าเนาะ หลบไปฝั่งนี้ดีกว่ามีน้องหมาด้วย ไม่กันสั่นเนาะมันสิพากันซื้อบ่ทันซื้อ งบประมาณหลายพุ่น
พี่นี่บ่ไปทางนั้นดอกหมาเห่าเนาะ
นั่นเหรอ
ย่างไปทางนั้นดีกว่า
ทางเก่าเฮาพุ่นล่ะ
หมามันเห่าจ้ะ
จักจำบ่ได้ว่ามีหมาบ่ตอนนี้มีอยู่ เคยไปแต่มันโดนแล้ว จะไปคือหยังแต่ว่าไปนี่ล่ะ
บ้านนี้จะพาย่างเข้าไป ริมแม่น้ำจ้ะ
ทางเก่า
ไปป่า
อันนี้ทางหลังของอ่า
ย่างไปกับนี่อ้อยเนาะจ้ะเนาะออกกำลังกายเนาะย่างเหลนย่างอันนี้ส้มไปน้ำกันคือบ้านเฮาแล้วจ้ะ
นั่นล่ะ โอ้ย โอ้ย ไหวบ่นี่
อยู่บ้านนอกจ้ะบ่ได้อยู่ในเมือง
ลางคนมีไม้กันถือ ลางคนใส่มือถือมันก็เลยหนักเลย
ห่าง
เมื่อย
ที่ที่ที่นี่อ้อยอยู่นี่ห่างจาก
เออ
มิลานเนาะค่ะมิลานเจ็ดสิบกิโลเมตร
อืม
จากที่นี่ไปมิลานนะคะขับรถไปเจ็ดสิบกิโลเมตร
เออ แต่ว่ามันก็สวยหมดทุกที่แหละอิตาลี
ใช้เวลาประมาณสี่สิบถึงห้าสิบนาทีอาจจะสิฮอดมิลาน
รถติดกะพุ่นแล้ว
ขับรถ
เมื่อใดรถติดกะสามชั่วโมงก็บ่ฮอด
แต่ว่า แต่ว่าเราอยู่เขตด้านนอกนะคะเขาเขาไม่ให้เอารถเข้าไปในเมืองนะคะ
อืมยากค่ะ หาหม้องจอดยากค่ะ
อ่าเฮาก็หาหมองจอด
เผลอๆหลงทางเสียเงินอีก
แล้วก็นั่งรถไฟไปจ้า เพราะว่า เขาให้เฉพาะคนพื้นที่ ขับรถในเมืองนะคะ ถ้าเข้าไปซุ่มซี่ซุ่มหานี่ก็ถือ
เฮาก็ มันสิบ่รู้ถนนนะบ่รู้ถนน
ปรับเนาะจ้ะ บ่ฮู้ถนนบ่เท่าใด
เขาผิดเฮาก็ปรับติน่ะซั่นน่ะ
ถือปรับจ้ะ
ก็นั่นล่ะเขาผิดซอยก็ปรับเลยล่ะซั่นเขาเขาจำทะเบียนรถได้
เขาไม่ให้เข้า
บ่แม่นทะเบียนอิหยังก่อนทะเบียนรถอยู่ในเขตเขา ไปทางนี้ติซั่นนี่หรือไปทางพู้น แล้วแต่อาจารย์
นี่แหละยางลงไปนี่
เมื่อย ก็เมื่อย
อันนั้นมันเห่าว่ะตรงนั้น เดินอ้อมไปทางนั้นไหม
โอ้ยน้องเนาะ
เฮ้ยมันเห่าคือเก่าเหรอไปรถ
โอ้ยจักสิไปไสก็รถก็เลยสิบ่ยังจักคน <laughs> เลี้ยวซ้ายได้เลี้ยวขวา เฮาแต่ว่าทันฮอดพุ่นน่ะหมา
เหลืออยู่สองท่านนะจ๊ะ บ่รู้มีสัญญาณบ่ จอบเบิ่งสัญญาณโทรศัพท์อ๋อมีอยู่ เดี๋ยวนี้อ้อยจะส่องให้เบิ่งทั้งคุณ ดอกไม้จ้ะ ย่างไปกับนี่อ้อยเนาะจ้ะเนาะกำลังย่างไปสวนสาธารณะจ้ะ สวนป่าริมแม่น้ำ
แยกขยะกันเด้อค่ะที่นี่ แยกขยะเปียกขยะเศษอาหาร กระดาษ แล้วก็พวกแก้ว พวกแก้วพวกขวดแก้วขวดน้ำตาล นี่จะเป็นขยะเปียกเมื่อว่านวันจันทร์เป็นกระดาษเป็นกระดาษ เดี๋ยวแต่ อืมเฮา เป็นแบบให้ห่าง พูดนะเพื่อไว้ทำเชิงกับลูกใครเนาะเอาอยู่ข้างบนนั่นน่ะ อ่ะถ้าจุดบุญจะเข้า สวยสวยตัวนี้ คนหนักเสียงเฮาโอ้เขาตัดหญ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมู่บ้านรักหมู่บ้านเนาะเนาะ รักหมู่บ้านของพวกเราเอง ไปเห็นใต้นี้ไปเห็น นี่ค่ะ เดียโน่
มันจะด้านทุน
สัญลักษณ์
เป็นทางชันลงมา
ของบ้านของข่อย ค่อยๆแบบ เขาตัดหญ้าเนาะค่ะทางจะตัดหญ้าสวยๆดอกไม้ก็เลย เป็นตาอยู่ย้อนนั่นสิล่ะต่างประเทศเขาเจ้า เป็นระเบียบเรียบร้อย เขาตัดเนาะชอบปลูกหญ้ากัน ปลูกหญ้าชอบแต่งสวนเนาะนอกบ้านในบ้าน ของหมู่บ้าน โฮมโมเน่นี่เขาก็สิตัดให้เนาะเนาะ ก็สิสวยจังซี่ล่ะ ก็น่าอยู่เนาะเนาะ โคงขึ้นก็อู้ยเพิ่นน่ะเพิ่นไปท่าเตาอ้อยกันยางเด้เขาป้างเขาดง เขาเบิ่งน้ำไหลเย็นๆ มีกังหันลมด้วย บ้านทางนี้งามงามเลยค่ะสวยมากทางนี้ ชอบมันจะอยู่บนโนนอ่ะก็เรียกบนโพนใช่ไหม อยู่ข้างบนมองล่างอยู่เป็นลานภูเขามีฟองน้ำ สวยบ้านเด้อ เบิ่งเด้อ แอบเบิ่งเด้อ ตั้งใจเบิ่งบ่ได้ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ส่วนบุคคล แอบถ่ายของเขาได้อยู่แต่อย่าตั้งใจ
เบิ่งผู้บ่าวจ้ะเบิ่งผู้บ่าว
เพราะว่าเพิ่นงาม
ดอกไม้สวยสวยจ้ะดอกกุหลาบ
ทำไมกันสั่นคือสิงามดอกกุหลาบ เงียบเงียบไป เมาจะเป็นไง เอาห่อนห่อนห่อน เห็นบ่เขาเจ้าจากบ้าน
ยางจ้ะยาง
ย่างอย่างนี้ จะเห่าจะหายเนาะบักหล่ะ หายเถอะหายเถอะ ดูนางแบบข้างหน้า นางแบบข้างหน้า ถ้าย้อนสอนแบบนี้ใส่
นั่นจ้ะ ด้านพุ่นกับย่างลงมานี่ได้จ้ะ
ได้เห็นบ่นาอยู่นาอยู่สะอาดสะอาดเมื่อบ้านเจ้าของ
ไกลๆพุ่นจ้ะ
ขากลับไปพาไปไล่ไปเงี้ย อยู่บ้านหน่อย ได้เด็กหน่อยมาตัวนึง น้องนก ปีกหักข้างนึง สิกลับไปขั้นหนึ่ง มันไปยางเลย ว่าสิแวะซื้ออาหารอยู่ นั่ง ที่เมื่อไปของ จ้ามเขาไงประมาณสักสองอาทิตย์นี่แหละเขาจะกินแบบนี้ไม่ต้องเดือด
หนึ่งคนดูขอบคุณหลายๆจ้า
ใครว่างๆก็เข้ามาดูนะ พาไปเดินเล่น สวยมากเลย แล้วถ้ามีไม้กันสั่นเราจะพาไป
ดูนางแบบเดินอยู่ด้านหน้า
ไปหลายที่ โอ้ยยุ่ง <laughs> ยุ่ง หายคนอยู่ข้างหลัง โอ้ยหยุดกันสวยงามไปแม่อ้อยไปเป็นนางแบบจะเข้านะ
บัว
ไม่อยากอาย น่ะเป็นคนบอเป็นกระทั่งที่อย่างแบบที่ชมพู่ ออกกำลังกาย งามเพียงในผู้สาวบ้านสาวอุบลเนี่ยนั่น น้องสาวอยู่อุบล แล้วพี่จะพาขึ้นไปบนมอนมันจะได้แม่นบรรยากาศสวยงาม งามนะอ้อยโอ้ย
ไปโน่นติขึ้นโน่นติ
สาธารณะด้วยล่ะ
ขึ้นเนินเหรอ
ขนาดเดินสิคะเดินด้วยน้อง
สวัสดีค่ะสองคนจ้า
จังหน่อยเนาะจะลงนอนละไป
อ๋อจ้ะ เพิ่นว่าเบิ่งแอดเบาน่ากลัวอยู่จ้ะตอนใหม่นี่อ้อยกับย่านคือกันตอนนี้ก็ เศร้าย่านแน่ละจ้ะ
ธรรมชาติ
นี่จ้ะ สะพานข้าม
อ่ะนี่ผู้เฒ่าน้ำไหลเก่งใจสะพานน่ารักน่ารัก สะพานไม้นะคะ สวยงาม ฟองน้ำ
อ๋อ พ่อใหญ่
ฟองน้ำค่ะฟองน้ำโอ้มันมีน้ำใสเด้อเขาไม่ได้เปิดน้ำ
มีปลาด้วย
บางทีเปิดน้ำจะคุ้นก็จะเปิดน้ำลง
มีปลาบ่ฟังนั่นทีนี่
นี่ฟังนี่ก็มี แต่ว่าถือดีๆไม่ได้ใส่แว่นตาเจ้าของกสิผิดพลาดในการแนมค่ะ เจ้า
เจอเนาะ
Cosa state facendo lo stesso?
Fa la foto e video.
Ah, video!
Saluta, saluta, miei amici.
I tuoi moroso,
No, miei amici.
amico, marito, <laughs> la zia!
Sì, tutti. เพิ่นเว้าหยอกนะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้เป็น น้ำอยู่ใส่หนอคือส่องบ่เห็นน้ำอ๋ออยู่นี่ตาราง
อ้อย โอ้มันใหญ่เลยไม่ใช่ตัวน้อยๆคุณอ่ะ
เห็นบ่ป่า
ตกใจ แต่ว่าแน่ไม่เห็นหรอก
ย่างลงทานะจ๊ะ
เป็นฝูงเลย แต่ว่ามันย้อนอยู่ในเงา ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าหลายหลายน่ะ
เห็นบ่
บอกหลายเลยจะเป็นแน่บ่แดง
บ่กล้องส่องเห็นอยู่ขันส่องเฮาเนี่ยบ่เห็นแหละแดดมันส่อง ใช่
ปุ่นเด
หนูอยาก
พึบพึบพึบอยู่หนูน่ารักน่ารักหนูอยากไหมแต่ว่าบ่เห็นกันเลย บ่แน่ต้องใช้สายตามอง ยืนลอดแว่นนี่มองไม่เห็นอะไรเลย
ยังยี่สิบนาทีนะพี่นี่
ไปยางค่ะ
จากมองเฮา
ยางกูสิโค้งหอดบ้าน
เริ่ม
อีกจักหน่อย ถ้าสิยุดค่ะมันยาวไป มาถึงที่เดิมเป็นโบสถ์นะคะเคียซ่าสวยมากเลยมาที่เดิมอีกแล้ว เดี๋ยวจะลงนะเพราะว่า
ย่างปะจ้ะเฝ้าย่าง
ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
เฝ้าย่างไปริมแม่น้ำ
อุ้ยลูกหลานมาแล้วสวัสดีค่ะแม่ เป็นว่าแดดเด้ ไปเล่นโหเล่นน้ำสนานก็จะเป็นหลาที่หลามาก แต่ว่ามาบ่ได้ค่ะเนาะบ่มีขับรถบ่เป็น ถ้าจูงมากอะ ลูกหลากแม่แม่ลาก มากพาเด็ก น้ำ ไปใส่ไปคล้องเก่าให้ติ ที่เก่าที่เดิม
อ๋อก็ย่างย้อนไปผู้เหล
ที่เก่าที่เดิมกลับบ้านเนาะมื้อหลังจะพาน้องอ้อยย่างนี่ล่ะ
ย่างใส่
ย่างหูนี่เลยย่างอืมมื้อนี้บ่
ฮะ ขี้ตมสิติดเกิบ
ขี้ตมอยู่ไหนมันไม่ใช่ขี้ตมมันเป็นอันนี้เลยเป็นทางเข้าไป
ไปไหน
พูดภาษา
ทางให้หมาเห่า
ขี้ตมไม่มีหมาค่ะตรงนี้ อันที่เธอพาฉันไปอะมีหมา เถียงกันแล้วล่ะถึงเวลาเถียงกันแล้ว
ป่าข้าวโพด
โอ๊ยดูบรรยากาศความสวยงามดีกว่า ไปค่ะไปงานดีกว่ามัน
โบสถ์จ้ะ โบสถ์โบสถ์ในหมู่บ้าน
เนี่ยสื่อใหม่กันฟันกันหน้าทางสีแดง
ยางมาทางเก่าเหรอจ้ะพามาเบิ่งแต่โบสถ์
ได้เรียนได้เรียน สั่นกระซังอย่างไหน มีแต่ไม้สั่นไม้กันสั่น
คือบ้านเฮาบ่จ้ะป้าเขาวโพด
เดี๋ยวสิลงอย่างนี้
ให้เบิ่งโบสถ์จ้ะ ต้นไม้ใหญ่ ป้าจ้ะย่างต่อ ทีนี้อหยังนี่ยาบ่
ไหนสวยบ่
ยาบ่เนี่ย
เอา
ยาวๆสูงๆน่ะ
ยาก
ทางพุ่นเป็นป่าข้าวโพดจ้า
สวยบ่ดอกไม้คิ้มๆน่ารักน่ารัก อย่างเพิ่นเมาเออ ทหารมีมีจุดเจ้าของนี่สิบ่เมา ได้ ไปล่ะเร็ว นกมัน จะเป็นดอก ดอกของอันแบล็คเบอร์รี่เด้เนี่ยของปลาค่ะ สวยปะ
ป้าจ้ามันยาวไปโพดเดี๋ยวนี่อ้อยขอลงก็จ้ะเดี๋ยวสิต่ออันอีกอันนึงเนาะจ้ะเนาะ
โอเคนั่นเขตแล้วนะคะเนาะเนี่ยคือเขตของหมู่บ้านนะ
นี่จ้าซื้อหมู่บ้านลูเดียโน
เขตแล้ว ของทุเรียน
อยู่ห่างจากมิลานเจ็ดสิบกิโลเมตรจ้ะ
โอเคมีบาท
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นี่อ้อยหน่อยด้วยจ้าสวัสดีค่ะ
เราจะไปใส่นอกแล้วลูกมีสามเม็ดอยู่หรอ
มันยาว